ถอย
ถอยถอยถอยเร็วมงคลถอยอาบน้ำถูตัวก่อนสวัสดีนะคะสวัสดียามเย็นนะคะพาแม่แม่มาพบกับน้องทรัพย์มงคลนะคะ
นู่น เฮ้ย
ตาก็พาน้องมาอาบน้ำแล้วนะคะพาน้องทรัพย์มงคลมาอาบน้ำนะคะ
ถอย เวนถู ถู บาดนี่
อาบน้ำวนไปวนมานะคะเวียนวนไปวนมานะคะ ดูน้องทรัพย์มงคลทำอะไรวนไปวนมา
ถอย
ถอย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 
มา มา
ถอยแล้ว
มา มา
คุณตาก็ต้องเอาเสียงหน่อยนะคะ
นั่ง นั่งลง
นั่งลงแล้วตอนนี้ก็ถือตัวใหญ่เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็มาดูน้องทรัพย์มงคลอาบน้ำนะคะ อ้าวถูให้สะอาดเลยนะคะมงคลถูนานๆหน่อย โอ้ยสบายใจมากเลยนะคะได้ถูตัวนะคะสบายใจมากเลยนะคะน้องทรัพย์มงคล ถูใหญ่เลยนะคะตอนนี้ถูใหญ่เลยนะคะ ลุกขึ้นแล้ว อีกข้างหนึ่งเร็ว จะไปไหน
เวนนะ โอ้ย โอ้ยหมุนไป นั่ง นั่งลง
ถอยหน้าถอยหลังอยู่นั่นแหละค่ะน้องทรัพย์มงคล
เวน
ถูหน้าผากด้วยหน้าผากมีแต่โคลนติดเลยแก้มค่ะถูแก้มแก้มแก้ม แก้มข้างซ้ายแก้มข้างซ้ายจ้าแก้มข้างซ้ายยังเปื้อนอยู่เลยถูให้สะอาดเลยอ้าวก้มลง ก้มลงถูเร็ว
เฮ้ย เวนถอย มา หมุนมา หมุน มา นั่งลง ถอย
ถอยถอยนั่งลงนั่งลง
เออ
ถูให้สะอาดเลย พันดากใหญ่เลยถูดากใหญ่เลยนะคะ
เฮ้ย เนี่ย
พอให้ถูก็ไม่อยากถูเวลาให้ถูเขาก็ถู
เอา
สงสัยจะเข้าไปข้างในแฮะ ที่นอนอยู่ข้างนอกจ้ามงคล
เฮ้ย
ถูถูนอนลงแล้วนอนลงนอนลง
อืม
ถูถู ลง นอนลงเร็วมัวแต่ห่วงกินอยู่นั่นแหละอาบให้สะอาดเร็ว จะได้เข้าที่นอน ห่วงกินอย่างเดียวนะคะห่วงกิน แก้มข้างหนึ่งมอมแมมอยู่เลยไม่ยอมถูแก้มข้างนี้เลย ข้างซ้ายนอนลงถูแก้มก่อนเร็ว
เฮ้ย โอ้
อ้าวถู มานี่
ถอย
หันมานี่ ไม่ยอมนอนเลยนะจ๊ะไม่ยอมถูตัวให้สะอาดเลยอ้าวนอนลงสารวันเตียลงก่อนเร็ว
เก็บ
หวงกินอย่างเดียวจ้า
เก็บ ออกไป
ไป ไป ไปเลย
กินดีแท้
ตอนนี้หอบไปแล้วอ้าวเดินอย่างริ้วเลยนะคะตามน้องทรัพย์มงคลไปเลยค่ะ ไปแล้ว ต้องสกัดถ้างั้นไม่ทันน้องทรัพย์มงคลเดินเร็วมากค่ะ
เฮ้ย ถอย
มานี่เร็ว
เฮ้ย
จะไปหาผู้สาวแล้ว <laughs> จะไปหาน้องประกายแก้วกับแม่ใบฟืนแล้วนะคะ
อยู่นี่
<laughs> เดินริ้วจะไปหาสาว
เดิน
ไปอย่างเร็วเลยคุณตาก็ต้องออกเสียงดังหน่อยนะคะ ถ้างั้นไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะน้องทรัพย์มงคล ต้องให้ใช้เสียงนิดหนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวว่าทำไมตาเสียงดังจังเลยเขาต้องออกเสียงนิดหนึ่งเขาถึงจะเชื่อฟังนะคะ
เฮ้ย
มา มาเร็วเดินตามมาแล้วนะคะ มาเร็วมามามา มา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 เร็วมาเร็ว หอบหญ้ามาด้วยนะคะหอบสับปะรดมาด้วยนะคะน้องทรัพย์มงคล ถึงที่แล้วนะคะ ก็ใส่นะคะ
เฮ้ย เฮ็ด
ตอนนี้ก็มาถึงที่แล้วนะคะอาบน้ำแต่ง สวยงามมากเลยนะคะถ้าฝนตกมาน้องก็จะมอมเมมอีกนะคะ วันนี้น้องทรัพย์มงคลอาบน้ำถูตัวดำปึ๊ดเลยนะคะหล่อมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้าเขาเห็นหญ้าไม่ได้นะคะเขาห่วงกินอย่างเดียวนะคะ กลัวจะไม่ได้ทานนะคะ น้องกลัวจะไม่ได้ทาน หอบมา เดินอย่างเร็วเลยนะคะเดินอย่างเร็วเลยนะคะหอบต้นสับปะรดเดินอย่างเร็วนะคะ เดินแทบไม่ทันน้องเลยนะคะ ถ้าเขาได้เดินนะคะจะเดินเร็วมากเลยนะคะน้องทรัพย์มงคล ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องทรัพย์มงคลมาตลอดนะคะ พรุ่งนี้นะคะเวลา 11 โมงนะคะ น้องก็จะไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์นะคะ มี3เชือกนะคะ2ครอบครัวนะคะ ก็มีน้องทรัพย์มงคลเป็นช่องของน้องนะคะช่องเล็กๆค่ะแล้วก็มีแม่ใบเฟิร์นแล้วก็น้องประกายแก้วค่ะ เราก็ไลฟ์ด้วยกัน3เชือกนะคะ ของทรัพย์มงคลนะคะก็เป็นช่องเล็กๆนะคะคุณพ่อคุณแม่คะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะแวะเข้าผ่านไปผ่านมาเห็นน้องๆช่องเล็กๆก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับต่อๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ เวลาให้กินแล้วก็ไม่กินนะคะทำเป็นเล่นไปด้วยกินไปด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่น้องทรัพย์มงคล เวลาเห็นหญ้าตามทางนะคะเขาก็จะดึงกินตลอดทางเลยนะคะ เขาจะกินจุกมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่เพราะเขากำลังหนุ่มวัยรุ่นนะคะ หนุ่มวัยรุ่นนะคะ เขาก็ กินหญ้าเยอะมากเลยนะคะ ช้างนะคะเขากินถ้าให้เขากินทั้งวันเขาก็จะกินทั้งวันนะคะเขากินก็เพราะเขาไม่เก็บอาหารนะคะเขากินไปก็ถ่ายออกตลอดนะคะ น้อง เขากินก็ไม่อยู่ท้องนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่เหมือนคนเรานะคะถ้าคนเรานะคะรับประทานเข้าไปแล้วจะเก็บนะคะเก็บท้องเราก็จะได้นานนะคะไม่ค่อยหิวแต่น้องช้างนะคะเขา ก็เพราะเขาไม่รับอาหารนะคะเขาจะกินแล้วก็เขาก็จะถ่ายออกมาทันทีนะคะถ้ากินอิ่มก็ถ่ายออกถ่ายออกนะคะคุณพ่อคุณแม่ เขากินทั้งวันนะคะเขากินทั้งวันเลยนะคะ ถ้าเราโยนให้เขากินทั้งวันเขาก็กินทั้งวันนะคะ ไม้สักนะคะปลูกได้งามสวยมากเลยนะคะ ดินที่นี่จะปลูกอะไรก็สวยงามมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ก็เป็นไฟไล่ยุงให้น้องนะคะตกกลางคืนก็จะเปิดไฟไล่ยุงให้น้องนะคะ ก็มีแม่ใจพระใจบุญนะคะ ได้ เป็นสะพานบุญซื้อไฟไล่ยุงให้น้องนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้น้องนะคะอันนี้ก็เป็นสวนครัวนะคะ ผักสวนครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ที่ดินที่นี่นะปลูกสวยงามมากเลยนะคะ เย็นนี้นะคะ ก็พบกับ น้องทรัพย์มงคลแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามน้องใหม่นะคะ คุณแม่คุณพ่อนะคะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับเป็นช่องเล็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องคุณแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ